สวัสดีครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งเฮ็ดอาหารการกินคือเก่าแล้วครับผมพามาเบิ่งแนวอยู่แนวกิน เป็นอาหารเย็นครับผมมีหยังครับไปเบิ่งครับ นี่บ่ครับเห็นบ่ครับ นี่คือปลาครับปลาช่อนครับผมปลาช่อนเอามานึ่งแล้วก็กินกับผักแล้วครับผมกินกับผักกับน้ำจิ้มแซ่บๆแล้วครับเห็นนะครับเห็นบ่ครับเป็นตาแซ่บบ่ครับปลาช่อนสองตัวสองตัวก็ประมาณจะเกือบจะโลแล้วครับช่อนสองตัวประมาณโลหนึ่งนี่ล่ะเอามานึ่งอืมแซ่บๆนะครับนี่นะครับเห็นบ่ครับเบิ่งครับเห็นบ่นี่เอามานึ่งครับนี่นะครับเห็นบ่ครับนี่นึ่งแล้วเทออกมาก็เป็นจังซี่แหละครับผมหน้าตาแบบนี้ละเป็นไงครับเป็นตากินบ่ครับเป็นตาแซ่บอยู่เด้ผมว่าเห็นบ่พุ่นน่ะน้ำจิ้มนี่ขนมจีนครับผมนี่ก็ผักครับผักออร์แกนิกปลอดสารพิษนี่ผักปลอดสารพิษครับผมเพิ่งเก็บมาครับนี่เป็นผักปลอดสารพิษเพิ่งเก็บมาจากสวนแล้วครับผมกับปลากินกับปลาแล้วครับเป็นไงครับเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องว่ามาเด้อครับเด้อมากินนำกันมาเซียนกันครับเป็นตาแซ่บอยู่นี่นี่เอาปลานี่นี่ละปลาเอานี่บัดลงมาแล้วขนมจีนสิกินให้เบิ่งเด้อบัดนี้เด้อเอานี่นี่ผักอื้อหือผักสีเขียวต้านมะเร็งครับเอาปลาใส่เข้าไปเอาขนมจีนใส่เข้าไปเอาวางไว้ก่อนอู้ใส่ขนมจีนเข้าไปใส่ขนมจีนเข้าไปตักน้ำจิ้มเข้าไปครับน้ำจิ้มราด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 เลยราดเลยราดเลยน้ำจิ้มอ้าวใส่ผักชีหอมผักชีหอมไปปุ๊บปามเข้าไปครับเป็นไงครับเป็นไงครับแซ่บบ่ครับไม่ได้กินบ่ครับโอ้แซ่บเลยครับนี่พุ่นน่ะผักนี่ก็แซ่บครับนี่ผักปลอดสารนี่หวานครับคุยเข้าไปตุยเข้าไปโอ้โหเป็นไงครับสุดยอดเลยครับสุดยอดทั้งแซ่บทั้งนัวครับผมนี่ครับอืมผักก็แซ่บปลาก็หวานครับเป็นการลงตัวครับเป็นการทำที่ลงตัวโดยเชฟบัตรครับเชฟบัตรพาแซ่บครับมาใส่ผักซี่กินคุยเข้าไปนี่ใส่ตอนปลาเข้าไปตอนนี้ไงครับนี่คำตาเรียบไปเลยครับคุยคำตาเรียบไปเลยอ้ามนวบนวบนวบโอ้แซ่บๆครับผมสุดยอดครับเอาคลิปนี้ซ้ำนี้แหละครับผมสวัสดี